เยอะครับเยอะเยอะ
เลยหลายพิมพ์หลายพิมพ์ที่แบบสวยๆเลย
ครับ ก็เลยจัดสร้างขึ้นมา
ซึ่ง น่าจะเป็นพิมพ์เล็กสุดนะที่เฮียสร้างมา
ใช่ครับ อันนี้เล็กที่สุดเลย
ใช่ป่ะเล็กสุดแล้วนะ
เล็กสุดเลยครับ
เอออันนี้ก็คือเป็นพระผงน้องเล็กสุดรุ่นล่าสุดด้วย
ใช่ครับ ก็ผมว่าใช้บูชาดีนะ
นะฮะ เฮียมีอะไรแบบไหมมีอะไรไหมที่แบบว่ายังไม่ได้บอกให้ใครรู้เลยเกี่ยวกับวัตถุมงคลรุ่นเนี้ยรุ่นกรรมฐานเนี่ย
มีครับ
คือแบบเป็นแบบความลับเลยเป็น
อ่า
secret เลยได้แบบถ้าคนที่จะรู้ต้องมาดูคลิปนี้เท่านั้นเลยอ่ะ
มีครับ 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 อย่างอย่างการจัดสร้างวัตถุมงคลทุกรุ่นของผมอะครับ
อืม
รายการลุ้นโชคเนี่ย
ครับ
ก็จะทำทั้งหมด ห้าสิบสอง รายการ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำมีรายการที่ ห้าสิบสาม
อ๋อ
เกิดขึ้น
อ้าว
เอาแล้ว
มานะฮะ
เอาแล้ว
ห้าสิบสาม เนี่ยผมถ้าเกิดเราได้เห็นในใบรายการ เราจะเขียนว่าผมจะเขียนว่าเนื้อพิเศษ
อืมอืม
เนื้อ
อืม
อืม
พิเศษคำว่าพิเศษก็คือว่าต้องไม่เหมือนธรรมดา แต่เนื้อพิเศษเนี่ยคือเนื้อดินเผาแบบโบราณ
โอ
โอ้้เป็นสไตล์ดินเผานะ
เอาแล้ว
จะเป็นคล้ายๆแนวหลวงพ่อปาน
อ่า
หลวงพ่อปานวัดนมโคประมาณนี้ครับผม
อ่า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 